นี้เราก็ได้ลงแพลงโป๊ะนะครับกำลังข้ามไปเขาอีกลูกนะครับ
ตอนนี้ก็ ลงโป๊ะนะครับ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เป็นนิสสัน ฝาสองตอนนะครับ
กำลังเอาบันไดขึ้นนะครับ ขณะนี้เราก็ถึงเมียนมาเรียบร้อยแล้ว
จะข้ามฝั่งพม่าแล้วครับข้ามฝั่งพม่าครับ นี่เราพอดีแล้วตอนนี้ แม่น้ำแบงไปอยู่ แม่น้ำแบงไป เขตเคนอยู่ อันนี้เดี๋ยวเล่าเข้าปากแล้วองค์บากจะเข้าสิงต่อ ตอนนั้นตอมใจครับเมียโทรตามครับ ให้กลับบ้านด่วน ตอมใจ ให้กลับบ้านด่วน เอาทีมงานบอกไม่ให้กลับบ้าน ทีมงานบอกไม่ให้กลับบ้าน
ก็จะถึงฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปต่อครับเตรียมตัวครับ
ได้ปลาไหมครับพี่ พอได้อยู่ครับ เพิ่งจะได้สองตัว เหรอเอาไปขายหรือเอาไปกินครับ เอาไปกินเองเนี่ยครับ เหรอผมกำลังจะหา
ได้ได้ไปกี่ตัวแล้วครับพี่
เออประมาณสามสี่ตัวครับ
เป็นปลาอะไรพี่
ปลาหมอปัตเตอร์ปรากฏ
อ๋อ
ก็ไม่ใหญ่มากพี่
อ๋อ
อยากจะขอแบ่งผมกินสักสองตัว
ฝนจะมาเนี่ย
รถเราต้องจอดไว้บนบ้านหรือเปล่า
พระ
จอดนี่ได้เลย เพราะทุกคนทุกคันมาเขาก็จอดตรงนี้แหละ
เหรอแล้วก็ลุงก็มารับเหรอ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพวกผมก็ช่วยเฝ้าพี่เพราะว่าผมนอนตรงนี้ทั้งคืน ไม่ต้องห่วง
มาแล้วเรือมารับแล้วโอเค
ไม่ประจองแต่ว่า ป้าแกดี ป้าป้าของลุงเนี่ยลุงแกขับแกดูแลแกใจดีแกบอกว่าให้มันตกตรงนี้ได้
อืม อืม
เราก็มาก็ขอบคุณแกบางทีก็อุดหนุนแก
อืม
มาอยู่กรุงเทพตรงไหนครับอยู่กรุงเทพไหนครับ
อยู่บางคอแหลม
บางคอแหลมตรงไหน
โอ้โหมือตึ๊บ
บางคอแหลม
ตรงไหนตรงไหน
เอ่อ ยานนาวาพระรามสาม
อ๋อยานาวาพอรู้จักสีลมยานาวาประมาณนี้ป่ะ
อ่าแหละครับพี่ใกล้ๆแล้วแวก
อ๋อสีลมยานาวาอ๋อสีลมยานาวา
พี่อยู่ในแหล่งเลยนะพี่เนี่ย อ๋อ
ได้แรงเลยล่ะ
ผมผมก็มาจาก
ไม่ใช่
ผมก็มาจากพระรามสองเหมือนกัน
ผมเปรียบเทียบว่าอยู่อยู่ละแวกนั้น
บางคอแหลมยานาวา
พี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด
ยานาวาบางนาอะไรประมาณนั้นป่ะ
ไม่ใช่พี่บางนา ยานาวา
อยู่นี่เขาอยู่สาธุประดิษฐ์
ละแวกยานาวาสาทรบางคอแหลมอยู่ใกล้กันหมด
อ๋อ
อยู่อยู่สาธุประดิษฐ์อยู่ใกล้ๆกับ นี่ไงพอพอเจริญอ่ะ
อย่างอย่างสาทรมันก็ยัง
อ๋อพรเจริญนะ
สาทรฝั่งนี้ก็ยังอยู่
นี่เราก็เตรียมตัวจะข้ามไปเวียดนามแล้วครับใช่ไหมพี่จอน
ครับผมนี่ลุงใจดีครับนู่นแล้วบ้านพักเราอยู่ทางฝั่งทางนู้นเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ฮะวันนี้เรามาถึงดึกหน่อยแต่มาจะมองไม่ค่อยเห็น
อืม ลุ้นมากครับมานี่โอ้โหลุ้นระทึกมากเลย ไม่มีรถเลยครับ แล้วก็เสบียงน้ำคนนำนี่จะทิ้งน้ำอยู่แล้ว โอ้โห น้ำตรงเตงตรงเตง
กลัวจะถูกทางหรือเปล่า
ฝากไว้ได้หน่อยแล้วครับ
อ่ะ
อ๋อได้ผมอยู่เฝ้าให้ทั้งคืนเลยพี่ผมนอนตรงนี้แหละไม่ต้องห่วง
แม่น้ำบางกายอยู่ ที่เราอยู่ในเขตพม่า อันนี้คือแม่น้ำบางแกอยู่
ไม่ใช่สารวินอ่ะ
อืม อันเดียวกัน บางแกอยู่กับสาวินอันเดียวกัน
พี่
ระวังระวังเบ็ดระวังเบ็ด
พี่ผมลุ้นเลยพี่
ระวังเบ็ดระวังเบ็ดเขา
โอ้โหปลาใหญ่ด้วย
อู้ใหญ่
กิ๊ดเนี่ย
โอ้ช่างกรนี่มาแสดงว่ามาประจำอยู่
ใช่รู้จักลุงก็วิ่งผ่านลุงประจำ
เอ้ยมันใช่ที่คราวที่แล้วเราปะ
ใช่นี่แหละแต่ว่าแต่เราไม่ได้นอนในในแพนี้
ไอ้คราวที่แล้วเรามันมันไม่ได้นอนเรือน่ะ เอามาอีกแพงอ่ะที่เราลงยกห้วยคำแม่ขมิ้นเราขี่
ใช่ นู่นนะมันมันมันขมิ้นฝั่งโน้นอันนี้ลุงนี่เพิ่งจะทำแพเสร็จเมื่อใหม่ๆนี่ปีที่แล้วนี่เอง
อืม ก็เจ้าเดียวกันกับไอ้รถ
ไม่ใช่ อันนี้ของลุงต่างหาก ผมเห็น
ช่างกรมาทุกปีเลยเหรอ
ผมก็มากับเอ็มขี่รถผ่านทุกปีก็ขอเบอร์
อ๋อ อ๋อที่ว่าเอาเมียน้อยมาด้วยนะ น้อยมาด้วยนะ น้อยมาด้วยนะ
ไม่มีเมียลูกสาว
ไม่ช่างกรถ้ามีไม่เยอะผมไม่เชื่อถ้ามีไม่น้อยเชื่อ
<laughs> เมียน้อยมีคนเดียวเอง
ถ้ามีไม่น้อย
พี่ก็คงจะมีคน
ไม่มาเลย
โอ้โหผมจะหา ผมจะไอ้นี่อยู่แล้วลุงผมจะ เฮ้ยจะเข้าถูกไหมเนี่ยเพราะมันมืดด้วยไง เคยแต่ ขับคล้ายขับคาโอ้โหจำ ปีหนึ่งหลายๆครั้งแต่ว่ามันขี่ย้อนสอนนะวันวันนี้ ขี่มาจากศรีสวัสดิ์ฝั่งบนน่ะเราเคยมาจากมาทางฝั่งบนทางนี้
ฝนลงเม็ดพอดีเลยครับท่านผู้ชม
อ่ามีหมาน้อยด้วย
เลิกดีแต่เช้านะครับเลิกดี
ไอ้พวก พวกนั้นเขาพวกเขาพวกตกปลามืออาชีพเขาคนละแนวเรา
อืม เราแนว แนวคิก
ตกปลาเขื่อน
วันนี้หลบร้อนมา
แล้วเราจะมานอนแล้วมาก็ตาม มา ตาม
โอ้
ลุงต้องมีไอ้นี่แล้วครับมีแบบแบบมีแบบอะไรนะของขายอ่ะผมผมจะได้ไม่ต้องเอาบรรทุกมา
มีน้ำร้อนป่ะ ก็เมื่อกี้ของขายอยู่บนเมื่อกี้
ขึ้นนี้เลยขึ้นบันไดเลย
ของขายอยู่บนเมื่อกี้
ขึ้นบันไดเลย
กระเป๋าผมเออ
จับแล้วก็ขึ้นได้แต่ลง
เฮ้ย โอ้โห โอ้เต็มที่เลย
เร็ว
กระเป๋าผม
โอ้ยกระเป๋าผมคนหนักเลย
เอาเอาเอาพายมาให้ผมที่พี่คนนี้
อุ้ย
เดี๋ยวนะ อ่ะ เอาเอาพายมามามาขึ้นมาเอากระเป๋ามาโยนมาให้ผมแล้วก็
ไฟ ไฟไฟพี่บุตรปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ย
ไหนพายอะไรอ่ะ
ไม่ มีแต่วุ้นเว้ย กดเต็มเลย
เอาพี่
เขาจะพายอะไร
เปล่าเปล่า
อ๋อนี่ปลาป่ะเนี่ย
ปลา
โอ้โหแล้วเอามาทำไม
ถึงแพอย่างปลอดภัยนะครับ เราไม่กลัวจมนะครับ เรามีห่วงยางนะครับนี่ครับ
กางเกงมันเปียกอะไรได้วะ
โทรศัพท์ก็ตัวนี้นะมีสายมี
ครับผม
ครับ
อะไรเป็นตัว
มีตัวชาร์จอ๋อครับผม
เออไม่มีตัวนั้นด้วยด้วยนี่ ไม่ได้เอามา
แพนี่มันจุคนได้กี่คนอะลุง
โอ้ปลั๊กเปียกหมดเหรอ
เออเรามาลูกเอาเมียมา
ลุงกีนะครับลุงกี
ไม่มีไม่มีตัวนั้น
ไม่มีอันนั้นมันสายสาย
ใส่รถใส่รถอ๋อแล้วไม่ได้ไปเก็บนี่ก็ต้องไปเชื่อมตรงนี้
โอ้เราไม่ได้วอมา <laughs> มีเสาเลย
อันนี้ จี พี เอส พี่
อ้าวไม่วอ
ใช่
มีสายวอไหมเหรอ
จี พี เอส
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
ตัวนี้สัญญาณเราโทรศัพท์มีไหมเราเช็คสัญญาณ
ไม่มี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 เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยดีไม่เสถียรเท่าไหร่
โอ้มีเม็ดเดียวอ๋อมีสองเม็ดเป็นเม็ดด้วย
ต้องมีตัวแปลงไหมเหรอ
ไม่ได้
ฮัลโหลปกติมันต้องเป็นตัวตัวแปลงเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเสียบรถใช่ไหม
ใช่ใช่ในรถนะ
ปกติถ้ามีของในรถเอามาเสียบใช้ได้เลย
ได้เลย
อืม
อันนี้ก็ก็รีโมทตรงนี้นะกดเป็นที่
อ๋อครับครับ
มันมันต้องมันต้องอย่าง
ครับครับ
มันต้องอย่าง เป็นเป็นเกาะไหม เป็นเกาะเลย นี่เป็นเกาะตรงนี้ไกลไปดูไกลไหนนะไกลชนเลยอ๋อเหรออันนี้มันเคยเห็นแล้วเคยเห็นป่ะ อ๋อมีมีไก่ข้างบนมีไก่ชน
อ้าวอย่างนี้อย่างนี้เราก็ได้ต้มแล้วดิ
ถ้าไม่ใช้ก็
เป็นประหยัดครับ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 โอเค
มันใช้แบบนี้
อ๋อโอเคครับผม
ตรงนี้มีไก่เยอะนะตรงนี้นะใช่ใช่
อืม
ครับไปวางปลาได้เลย
ครับ นี่ครับระบบไฟ
พัดลมจะนอนข้างในก็มีพัดลม
โอ้โห มีพัดลมด้วยโอ้โหเราพาดที่ที่เสียบเสียบนี่เลยเสียบรถอ่ะ
เราทำอาหารกินได้มีหมดเราก็ทอดกินเลยต้มเลยดีกว่าปลาเราต้ม
เล่นนะโอ้ป่านนี้เป็นปลาร้าแล้วแหละเฮ้ยปลาไม่เป็นเราก็สมมติว่ามันไม่เป็น
นี่จะ
นี่โอ้โหโอเคเลยพี่รอดปลอดภัยแล้วพี่พกมาด้วย
โทรมาเบอร์นี้แหละเบอร์เบอร์ที่โทรมาแหละ
อ๋อครับผม
โอเคพี่แจ๋วเลย
ได้ได้ได้มีเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวโทรหาลุงครับผม
โอ้
ครับครับเดี๋ยวผมกลับแล้วนะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
แน่นอนขอบคุณมากครับลุง
โยโย่
โยโย่โอ้โห
อ่า ได้แล้ว ไปนะครับเหลือรูนึง
มานี่ มานี่ทางนี้ทางนี้
ไปกลับบ้าน ไม่ระวัง
ไอ้เรื่องที่เราลงมาแม่มาแม่ขมิ้นตรงฝั่งไหน
ก็เนี่ยมันไม่ทำวิ่งฝั่งนู้นไง เราก็มีฝั่งนู้น
มาแล้วครับลุง
มาส่งเราแล้วก็กลับแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับ
อ่าไม่นะ
สิ่งที่ผมชอบคือขอนไม้ กับเรือ
เอานึกว่าบาวี
เราจะเปิดเพลงได้ไหม
บัวนะครับ นี่ครับตกปลาได้มาครับสดๆร้อนๆนะครับเออ
โอ้โหตัวใหญ่มาก เสร็จเราเลยครับวันนี้
นี่ครับช่างกรนะครับนี่ครับเป็นคนนำนะครับเป็นไกด์นะครับ
วันนี้
มาได้แปลถูกๆก็พี่กรณ์นี่แหละครับ ต่อถ้าลุงเขาพายเรือหนีแทบไม่ทันนะ
ลุงดีใจที่พวกเรามาหาก็เลยจัดโปรแบบ ร้อนแรงให้
นะ เดี๋ยว
ดูฮะปลาสดๆเนี่ยขึ้นมาจากน้ำตรงเนี้ย
นั่น
มีทุกอย่างครับนี่ดูดูดู
นี่ครับ
ถ้วยชาม
นี่ครับมีครบเลยครับ
เรือทุกอย่าง
นี่ครับ
ช้อนหม้อ ถ้วยน้ำกิน
แน่นอนนะครับที่แรกนึกว่าจะมากันดารนี่ไม่กันดารนะครับ สุดยอดนี่ครับ
นี่ติดติดเขาเลยนะ
นี่ภูเขานี่ครับนี่
ติดเกาะติดเกาะ
น้ำค่อนข้างจะใสด้วยครับที่นี่ บรรยากาศนะครับ
นี่มากัน อ่าห้าคนนะครับห้าคนก็ นี่ห้องนอนมีมุ้งนะครับ นี่ ครับพัดลม ในนี้มีแพของลุงกี่คน
คนเดียว แพเดียวเท่านั้น
ครับ บรรยากาศ ก็บอกว่า ส่วนตัวส่วนตัวนี่ที่นี่นะแนะนำ
นี่ เพราะคราวที่แล้วพี่กรณ์พาเมียน้อยมานะครับ นี่ระบบ
นี
เบรกเกอร์
เป็นไงดูจ้ะ
อ้าวตรงนู้นก็มีอีกโอ้โหแน่นอน ผมว่าโอเคนะยัง
เอาให้ให้เห็นเนี่ย
ยังดิบๆอยู่ผมว่าโอเคอยู่
ขาดแล้วโอ้โห
นอนเพื่อขมิ้น
สบายแล้ว
ยอดเยี่ยมกันเยี่ยมเรา
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนดาดฟ้า
โอ้โห โอเคครับนี่โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ปั๊บโอ้โหแน่นอนครับ โอเคเลย อันนี้ก็เรียกอะไรนะ
ดวงใจฉันไว้ ฝันลมลมมากมาย
ปลาเขื่อนหวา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 น
ปลาเขื่อนที่ไม่อร่อยต้องซื้อปลาเขื่อนช้างมากิน
เขาคนดี มีแล้วมีคนอื่น
เนี่ยที่เปิดเนี่ย
ใจอยู่อย่างนั้น
ก้านสูบเนี่ยทำกันไปบ้างเนี่ย
นึกคิดให้หมดเลย
เย็นกับกำลังพอดีไม่หนาวยังไม่หนาว อากาศอย่างนี้มันไม่ค่อยหนาวหรอกเพราะว่าอยู่ในน้ำ
ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ